สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธครับ เมื่อคืนฝนตก มื้อนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ แดดออก ค่อนข้างร้อนครับ อบอ้าว อบอ้าวไอน้ำครับ ไอน้ำจากฝนตก ตื่นเช้ามาก็คือเก่าครับ มาเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ตอนเช้าๆ ครับ เกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ก่อนไปเฮ็ดงานครับ เกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ก่อนไปเฮ็ดงาน เช้านี้ก็มาเบิ่งกันครับว่า ไข่เป็ดสิเก็บได้จักฟองครับ มาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเล้าเป็ดน้อยก่อนครับ ว่ามีไข่เป็ดจักฟอง เล้าเป็ดน้อยก็น่าสิมีสองฟองเท่าเก่าครับ คือสิบ่มีไข่เพิ่ม สองฟองเท่าเก่า ฟองเท่าเก่าครับ เดี๋ยวต่อไปก็ไปเก็บไข่เป็ดเล้าเป็ดใหญ่ก่อนครับ เดี๋ยวเล้าเป็ดน้อยสายๆ ค่อยมาเก็บครับ เก็บครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 9 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 61 ฟองเห็นอยู่ข้างใต้นี่ครับ เดี๋ยวผมก่อน มีจักฟอง ใต้นี่สองฟอง 62 ฟอง ไข่น้อยครับ มื้อนี้ได้ 62 ฟองครับ นี่คือได้น้อยแท้ ออกมาทางนอกก็มีไข่เป็ดอยู่นี่ฟองหนึ่งครับ ไข่เป็ดเพิ่มอีกฟองหนึ่งเป็น 63 ครับ ไข่น้อยครับ มื้อนี้ 63 ฟอง เป็น 63 ครับ
สายๆ มาเบิ่งก็มีเพิ่มอีกฟองหนึ่งครับ นี่ครับ มีเพิ่มอีกฟองหนึ่ง เป็น 64 ครับ เป็น 64 ฟอง มาเก็บไข่เป็ดคอกเป็ดน้อยครับ สองฟอง สองฟองนะครับ สองฟองครับ ได้สองฟองครับ ยังมาไข่เพิ่มครับ ไข่เป็ดน้อย ยังมาไข่เพิ่ม ตอนแลงๆ มาเลาะเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็เห็นอยู่ฟองหนึ่งครับ อยู่นั่นมื้อเช้านี่บ่เห็น พอดีมันบังครับ เท่ากับมื้อนี้ได้ไข่ทั้งหมด 65 ฟองครับ ไข่ลดครับ ได้ 65 ฟอง แล้วก็ไข่เป็ดน้อยอีกสองฟองครับ 65 ฟองครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็ดไข่ลดลงหลายครับ ไข่ลดลงหลายครับ ไข่ลดลงค่อนข้างหลายได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ